Everglow Clinic คว้ารางวัล Beauty Biz Awards สองพันยี่สิบสอง คุณหมอปูทิพย์ประไพพร้อมส่งต่อความสวยแบบองค์รวมสุขภาพดีทั้งภายในและภายนอก เรียกได้ว่ายังคงการันตีในเรื่องคุณภาพค่ะ ที่จะส่งต่อความสวยให้ทุกคนได้มีสุขภาพดีจากภายในและภายนอกค่ะ แบบองค์รวมสำหรับ Everglow Clinic ค่ะ คลินิกความงามชื่อดังของแปดริ้วค่ะ บริหารงานโดยคุณหมอปูแพทย์หญิงทิพย์ประไพมหาศักดิ์สิริล่าสุดค่ะคุณหมอปูค่ะได้รับคัดเลือกค่ะให้เข้ารับรางวัล Beauty Biz Awards สองพันยี่สิบสอง ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง โดยคุณหมอปูค่ะเปิดเผยว่าภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับค่ะ และพร้อมส่งต่อสุขภาพที่ดีให้กับทุกคนค่ะ และในอนาคตยังตั้งเป้าที่จะขยายสาขาสำหรับที่ Everglow Clinic ค่ะ มีบริการที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพแบบเชิงลึกค่ะ บำบัดด้วยวิตามิน ฮอร์โมน รวมถึงสเต็มเซลล์ โดยการันตีจากผลลัพธ์ค่ะ และสำหรับใครที่สนใจค่ะ สามารถปรึกษาทีมของคุณหมอได้ฟรีค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย หรือจะไปใช้บริการได้ที่ Everglow Clinic จังหวัดฉะเชิงเทรากันก็ได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอปูนะคะ ทิพย์ประภัยมหาศิริ ก็คือเป็นแพทย์ผิวหนังแล้วก็แพทย์เฉพาะทางเกี่ยวกับเวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะ ตอนนี้ก็คือดูแลเรื่องสุขภาพให้คนแปดริ้วอยู่ แล้วก็มีความฝันว่าจะดูให้ทั้งแบบคนทั่วไปทั้งประเทศแล้วก็นอกประเทศค่ะ ดีใจมากค่ะ เพราะว่ารางวัลนี้ก็คือเป็นการแบบว่าตอกย้ำว่าสิ่งที่เราทำให้กับคนไข้แล้วก็ลูกค้าของเราตลอดเนี่ย มันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้จริง เห็นผลจริงค่ะ ก็คือเราอะค่ะดูแลสุขภาพให้คนไข้ทั้งภายในและภายนอก ภายในก็คือดูแลสุขภาพแบบองค์รวมอะค่ะ เพื่อให้แบบคนไข้ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สุดของชีวิตเขาเพื่อที่เขาจะได้ไปใช้ชีวิตทำอย่างอื่นได้เต็มที่ เราก็จะเป็นผู้ช่วยดูแลให้ ส่วนภายนอกก็คือเรื่องรูปลักษณ์อะค่ะการเราก็จะดูแลเรื่องความงามโบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเกี่ยวกับภายในก็มีทั้งแบบตรวจสุขภาพเฉพาะบุคคลนะคะ ดูแลฮอร์โมนสเต็มเซลล์ทำยังไงก็ได้ให้คุณอะเต็มร้อยตลอด ก็การดูแลตัวเองมันต้องแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ยังไงอ่ะคือการที่เราไปเองมันทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเรามีผู้ช่วยเราก็จะไปถึงจุดนั้นได้ง่ายขึ้นสบายขึ้น เราก็ยินดีที่จะเป็นผู้ช่วยให้กับทุกคนแล้วก็สามารถปรึกษาทางทีมเรามาได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ มันเปลี่ยนชีวิตค่ะ คือเราคิดว่าบางทีเราคิดว่าเราไม่ป่วยแต่จริงๆมันยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของชีวิตเนาะบางทีเราทำงานยังมีแบบเพลียอ่อนล้าบ้าง อันนี้คือสิ่งที่หมอเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนคนในครอบครัวและคิดว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงคนได้จริงๆ เพื่อเราจะได้มีพลังไปทำอย่างอื่นที่มันเปลี่ยนแปลงโลกได้ค่ะเป็นว่าเราดูแลคนในครอบครัวของเราแล้วเรารู้สึกว่าเออมันดีขึ้นแล้วถ้าคิดว่าถ้าทุกคนอ่ะสามารถอยู่ในภาวะที่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เหมือนกับหมอหรือกับเหมือนคนในครอบครัวเนี่ยมันน่าจะทำให้พวกเรามีพลังในการแบบทำให้ทุกอย่างบางเนี้ยมันดีกว่านี้ได้อะค่ะ สามารถปรึกษาออนไลน์ได้เลยค่ะ แล้วก็ไม่นานค่ะเราจะขยายไปเรื่อยๆค่ะ จริงๆค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพเอ่อมันจะมีบ้างแต่ว่าเป็นราคาที่เหมาะสม เพราะว่าสุขภาพจริงๆมันเป็นความมั่นคงนะคะ เราจะรอเราป่วยเราจ่ายเนี่ยมันอาจจะจ่ายมากกว่าการดูแลในตอนนี้แล้วก็บางอย่างเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมเป็นหลักบางทีเราก็แค่คำแนะนำหมอนิดหน่อยแล้วไปปรับใช้ต่อ ถ้าเราไปทำเองแล้วมันผิดห้าปีกินอาหารเสริมไปผิด มันก็มีความร้ายแรงตามมา ดังนั้นมาทำให้ถูกตั้งแต่วันนี้ดีกว่าค่ะ เชื่อว่าทุกคนหาเองได้ แต่ว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าเรามีคนช่วยในการให้ความรู้ที่ถูกต้อง ดูแลที่เหมาะเฉพาะกับเราโดยคนเดียว แล้วเราก็จะได้มุ่งมั่นทำสิ่งที่แบบสำคัญกับเราต่อไป แล้วให้เราเป็นผู้ช่วยตรงนี้เถอะค่ะ ค่ะก็หากใครมีคำถามปรึกษาเรื่องสุขภาพ หรือว่าอยากดูแลตัวเองให้ดีกว่าเดิมนะคะ ก็สามารถ add ไลน์ at Everglow Clinic หรือว่าติดตามที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท everglow clinic ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาสิหมอลูกมองกล้องนะคะคุณหมออินเสิร์ต